นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ เรือสน สคาวินี่กองหลังดาวรุ่งอตาลันตา แมนเชสเตอร์ซิตี้สนใจคว้าตัวจอร์โจ้ สคาวินี่กองหลังดาวรุ่งอตาลันตาเซนเตอร์แบ็กวัย สิบเก้า ปี ซึ่งเคยให้สัมภาษณ์ว่าอยากมีประสบการณ์เล่นให้กับพรีเมียร์ลีก เชื่อกันว่าอตาลันตาประเมินค่าตัวของสคาวินี่อย่างน้อย สี่สิบห้า ล้านปอนด์ แมนเชสเตอร์ซิตี้แสดงความสนใจในตัวจอร์โจ้ สคาวินี่กองหลังดาวรุ่งอตาลันตาตามรายงานของ โฟร์โฟร์ทู เรือใบสีฟ้าอยากเสริมทัพเพิ่ม แม้ว่าทุ่มเงินไปแล้วก็ สองร้อย ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ด้วยการเซ็นสัญญาสี่แข้งใหม่ยังยอสโก กูดิโอ มาเตโอ โควาซิช เชอร์มี่โดกู และมาเตอุส นูเนส สคาวินี่คือหนึ่งในนักเตะที่พวกเขาอยากได้ตัวมาเสริมทัพแต่ต้องเจอกับคู่แข่งมากมาย โดยมียูเวนตุส อินเตอร์มิลาน และปารีสแซงต์แชร์กแมงที่จับตามองอย่างใกล้ชิด เซนเตอร์แบ็กวัย สิบเก้า ปีทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจให้กับอตาลันตารวมถึงเคยให้สัมภาษณ์ว่าพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่ดีที่สุด และพูดถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมไปที่นั่นอีกด้วย เชื่อกันว่าอตาลันตาประเมินค่าตัวของสคาวินี่อย่างน้อย สี่สิบห้า ล้านปอนด์แต่ตัวเลขดังกล่าวอาจจะเพิ่มขึ้นหลังจากจบฤดูกาลนี้ แมนซิตี้ติดตามดูสคาวินี่มาระยะหนึ่งแล้ว และมีการระบุว่าเขาเป็นเป้าหมายรองจากยอสโก กูดิโอในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่เรือจับตามาเสริมทัพ ทำไมเป๊ปแจ้งเหตุผลทำไมเอแดร์ซอนเป็นแค่ตัวสำรองเกมชนะไบรตัน เป๊ป กูดิโอล่าเผยตัดสินใจดรอปเอแดร์ซอนเป็นตัวสำรองเพราะอยากให้พักเล็กน้อย เอแดร์ซอนเพิ่งเดินทางกลับมาถึงสโมสรได้ไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังรับใช้ทีมชาติ กูดิโอล่าตัดสินใจให้สเตฟานโอติกาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแทน โดยเป๊ป กูดิโอล่าเปิดเผยว่าเขาตัดสินใจดรอปอเดซอนเป็นตัวสำรองเพราะอยากให้นักเตะได้พักเล็กน้อย หลังจากเจ้าตัวเพิ่งเดินทางกลับถึงสโมสรไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง นายทวารวัย สามสิบ ปีออกสตาร์ทตัวจริงทั้งสองเกมในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ทีมชาติบราซิลเสมอกับทีมชาติเวเนซุเอลา หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และพ่ายทีมชาติอุรุกวัย สองประตูต่อศูนย์ เอเดซอนบินตรงกลับมาที่อังกฤษหลังเกมนั้น แต่เพิ่งมาถึงแมนเชสเตอร์ในช่วงเช้าของวันพฤหัสบดีทำให้กูดิโอล่าตัดสินใจให้สเตฟานโอเตกาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะไบรตันแอนด์โฮฟบริดจ์อัลเบียน สองประตูต่อหนึ่งแทน กูดิโอล่าอธิบายว่าเขาอยู่ที่บราซิลเขาน่าจะได้ลงเล่น แต่ผมคิดว่าเราตัดสินใจที่จะให้เขาพักสักหน่อยก็แค่นั้น งานนี้ก็ไม่มีอะไรในกอไผ่เนื่องจากนักเตะเพิ่งเดินทางกลับมาถึงป๋าก็คงอยากจะให้พักเอาแรงซะหน่อยแต่ตัวสำรองอย่างสเตฟานออเตกาก็ทำผลงานได้ไม่แพ้กันนะครับ แล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไปยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับหากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน